ว่าสำหรับพี่ๆคนไหนที่มองหา Porsche Cayenne E-hybrid ปี สองพันยี่สิบสี่ Coupe แบบนี้สีแบบนี้ ทักเซลเบิมเข้ามา เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้ เฉพาะตัว config ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย ล้านกว่าบาทนะครับล้านสองถึงล้านสามเฉพาะตัว config เมื่อกี้ที่เราให้กับลูกค้าไป วันนี้ลูกค้าเดินไปที่ Dealer Thailand ไม่ได้รถนะครับ config เสร็จปั๊บต้องรอรถอีกประมาณ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีนะครับ แต่วันนี้ท่านเดินมาที่โชว์รูมเบิ้ม บี อาร์ จี เบิ้ม ท่านได้รถเลย จองเข้ามาเอารถไปขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวราคาเซเบิ้มดูพิเศษให้ คันนี้เซเบิ้มเปิดราคาอยู่ที่แปดล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทแปดล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท ได้ออปชั่นแบบเต็มๆแบบนี้ไป ได้ออปชั่นแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เอารถไปขับได้เลยนะครับจะซื้อสดซื้อไฟแนนซ์ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากติดตามเซเบิ้มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok นะครับ ช่อง YouTube ช่อง Facebook มีข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์อยากสอบถามรถรุ่นไหน ติดต่อเซเบิ้มเข้ามาได้เลยครับ วันนี้เซเบิ้มต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ